แม่เนี่ยก็แม่กินกาแฟหนูก็ไออะไรอะ โกโก้ กาแฟตอนเช้าโกโก้ตอนก่อนนอน ที่เมื่อวานแม่ไปโรงพยาบาลเขาบอกท่านหน้าตาสดใส หมอก็ชมบอกว่าน้ำตาลลดป้าไม่เคยลดเลยยังคิดว่าหน้านี้หน้ามะม่วงด้วย อ่ะ ไอ้พูดจริงๆ แม่ดีใจแม่ดีใจแม่ถึงพูดให้หนูฟังแม่จะโทรมาจากโรงพยาบาลด้วยซ้ำ ว่าหนูน้ำตาลแม่ลดว่าอย่างนี้ เออเรื่องจริงพูดเรื่องจริงเนี่ย โอ้
แล้วแต่ก่อนที่ลุกนั่งไม่ได้เดี๋ยวนี้เป็นไง
โอ้ไม่ได้เลยปวดปวดปวด ไม่เอาแล้วไม่กินไม่อะไรใครเอาอะไรมาไม่เอาทั้งนั้น ลูกก็พันมานะมาชงให้แม่ ให้พ่อ โอ้ยแม่ขอบคุณแม่สรรเสริญแม่บอกว่า ให้พระเจ้าคุ้มครองให้ คนที่กินให้เป็นอย่างแม่ ให้มีความแข็งแรงเนี่ย แต่แม่ก็ไม่กล้าไปพูดกับใครเพราะแถวนี้ไม่มีคน เป็นเรื่องจริง โอ้ยแม่ไม่เอาเลยบอกไม่เอาไม่ยุ่งไม่อะไรแล้วไม่อยาก จนเหมือนจะตายแล้วก็ตายไปปล่อยมันอย่างเงี้ยนี่แม่ก็สดชื่นขึ้นพอความสดชื่นขึ้น คำพูดมันก็เปลี่ยนไป แล้วแม่ลุกทำกับข้าวไม่ได้ กินกาแฟอันนี้ลุกได้เนี่ยลุกได้ไปทำข้าว เนี่ยเรื่องจริงเลย ทำกับ